กราบสบายดีพี่น้องปองปายเอ้ยอายสายยิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทย บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง FC นะครับทั้งผู้ใหม่และก็ผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองปายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอให้ดุ่ยยูเซอร์นะครับ สำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด114 วัน 114 มื้อเลยได้พี่น้องเอ้ย นับถอยหลังไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนเด้อครับสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ วันสงกรานต์วันที่14 เมษายนเนาะ เมื่อวานนี้13ว่าสันเถเริ่ม มื้อนี้14ก็แห้งโม้นแต่ผู้ค้าเด้อยู่ในโซนองุ่นตาวมีเนื้อไปสิเลอนะพี่น้องเนาะ ก็มีเนื้อไปสิเลอแล้วเท่าแล้วเนาะขันไปหาแลนนั่นดินบายแก้มสาวซ้ำน้อยจังเลยเขาเพราะว่าเท่า มีอยู่สมเท่าพอสิวาเนี่ยเนาะ ก็เลยเฮามาอยู่ในสวนองุ่นคือเก้านะครับมื้อนี้ก็คือเก้าไม่ได้มีเพนเลยพี่น้องเลย เอาองุ่นหรือว่ายอดองุ่นเถาองุ่นมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นได้ชมกัน คู่มือนะครับนะทุกวันวันละ1คลิป เพื่อ นำเสนอ ให้เห็นนะครับเนาะการเจริญเติบโตขององุ่นทุกวันนะครับสำหรับพี่น้อง FC ที่เฮามากด Subscribe เพื่อที่จะ อยากเห็นอยากดูนะครับในคลิปของการทำสวนองุ่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเราสังเกตได้นะครับเนาะมาฮอดมื้อนี้114 วัน ผมตัดใบนะครับเนาะตัดใบ ลำต้น เมื่อไรได้พี่น้องเอ้ยนะครับเหลือแต่อันนี้ก็เหลือแต่เถา หรือว่าลำต้นของเขาโกโดเกเดขึ้นไปหมดแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน ตัดออกมาเลยได้พี่น้องเอ้ย ใบแก้แล้วว่าไงใบเขาเริ่มแก้แล้วเนาะ ส่วนว่ายอดองุ่นนะครับตอนนี้ก็คือพี่น้องได้เห็นได้ส้มนะครับเนาะ ที่ผมอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับ ยอดก็สวยสดงดงามนะครับ กำลังพุ่งกำลังเดินนะครับ114 มื้อเหลืออีก6 มื้อก็ครบ120 วันหรือว่า4 เดือนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็มินิมี่เพลยร้ายเนาะพี่น้องไม่มีอะไรพิเศษนะครับในการดูแลองุ่นกับผมได้เว้าไป เกือบจะทุกคลิปนะครับในการเอ็ดคลิปของผมผมก็ได้นำเสนอ เกี่ยวกับการดูแลองุ่นแบบ ตารางเนาะมีตารางไว้ดูแลนะครับ มื้อนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์เฮาก็ไม่ได้เอ็ดไปเลยละ ก็แค่เฮามาตัดนะพี่น้องจะสังเกตนะครับข้างล่างจะเป็นใบที่ผมตัดไว้นะครับเนาะ แต่พวกหญ้าพวกไอ้มีฮอดไอ้ อะไรนี่ อันนี้ก็คือ ตำลึงนะฮะหัวแล้วจะมาคืน อยากมาคืนนำแต่เฮาก็ยังไม่ทันได้ถอนยังทันได้ลกเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนทางหลุมก็เป็นหญ้าเป็นเพลอเป็นธรรมดาปกตินะครับ ฝุ่นปุ๋ยเฮาก็เฮอปกตินะครับไม่ได้มีอะไรเด้อพี่น้องเด้อ ในการดูแลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะครับชั่วโมงนี้นะครับจนกว่าเขาจะครบ7 เดือน นะฮะ ครบ7 เดือนมื้อเลอ ก็จะมีการเปลี่ยนปุ๋ยนั่นแหละเพื่อที่จะทำการ สะสมอาหารเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าการฉีดพ่นเด้ก็ฉีดพ่นตามตารางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องผู้เลอเบิ่งผมมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ อันว่าไงก็เบิ่งทุกคลิป ดูทุกคลิป ของผมก็เลยได้เห็นประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยเพราะมันมีเผลอแล้วนะคือไม่มีอะไรแล้วนอกจากการดูแลเขา ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามตารางนะครับดูแลตามตารางที่เราได้ขีดได้เขียนไว้เนาะพี่น้องเนาะ องุ่นกะ ละสวยสดงดงามประมาณนี้มั้งสำหรับผู้ค้าคืดนะ สำหรับเจ้าของเนาะก็ซ้ำนี้มั้งองุ่น4 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ เหลืองามไปกว่านี้ก็ยอดซ้ำแหนนี้มันก็มีแม่นแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยตาดุยก็ว่าไปเนาะ ยอดซ้ำแหนแต่มันก็มีแม่นแหละเนาะพี่น้องมันก็ได้ซ้ำนี้แหละเฮาก็ดูแลไปตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ส้มกันคู่มือคู่มือ ทุกวัน วันละ1คลิปนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ส้มแล้วก็กระตุ้นความอยาก ที่อยากจะปลูกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อย่าปลูกนะอันนี้ยอดหญ้ายอดพืช ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดนั่นก็คือพวกหญ้าพวกอะไรผมก็ให้เขาเกิดไปก่อนนะครับเนาะเอ็ดเพื่อเขาจะ เกิดไปก่อน เกิดไปโลดไปแล้วค่อยยังละสีดอกอันสีหญ้านะ <laughs> ตอนนี้ค่อยก็ปล่อยให้เจ้าเกิดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สวยสดงดงามประมาณนี้นะครับเนาะในการที่เฮาปลูกองุ่นระยะชิดเนาะพี่น้อง ก็อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ชมกันนะครับขอบคุณขอบมงขอบเจอพี่น้องปงป่ายคู่คนนะครับเด้อ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอให้ดูยูเซอร์นะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนะครับเนาะ เกี่ยวกับการปลูกองุ่นนี่แหละอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ชมนะครับแบบเรียลไทม์ เพื่อเยอะเบิ่งการปลูกองุ่นแบบเรียลไทม์เพื่อเบิ่ง2ดูยูเซอร์นะครับ นำเสนอให้ดู ทุกวัน วันละ1คลิปนะฮะวันละ1คลิปนะครับ ถ้ามันมีเหตุการณ์เผลอเกิดขึ้นที่ มันละเป็นอันตรายต่อองุ่นเฮาก็จะมี2คลิปนะครับ <laughs> เอ็ดเพื่อคือลงหลายเป็นพิเศษ เอ้า มันมีคลิปแก้ไขนะครับ แล้วก็มีคลิปอัปเดตนะฮะ ประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผมละเอ็ดแบบนี้ตลอดเนาะพี่น้อง ถ้าไม่งั้น มันก็ละหึงเนาะ พอเฮาเห็นปุ๊บ เฮาก็ต้องทำการถ่ายทำคลิปเพื่อพี่น้องได้เห็นได้เบิ่ง แล้วก็การแก้ไขว่าเฮาต้องเอ็ดแนวเลอแนวเลอแนวเลอหั้นนะ มันต้องเป็นแบบนั้นได้เนาะพี่น้อง แบบเรียลไทม์ ให้พี่ๆเพื่อนได้เห็นได้ชม ได้เรียนรู้ไปนำกัน ศึกษาไปนำกัน ปลูกไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ ส่วนว่าระยะเวลาก็เหลืออีก ถ้าครบ 4 เดือน มันก็จะเหลืออยู่ 3 แม่นบ่พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าว่านับ โอเคละ เหลืออยู่ 3 เดือนกับ 6 วัน นาน 3 เดือนกับ 6 มื้อ แม่นบ่พี่น้อง 96 มื้อ นั่น เหลืออีกแค่ 96 วันก็จะครบ 7 เดือน ป๊าโธ่ 96 มื้อวะนะ <laughs> ฟังดูอาจจะง่าย ฟังดูอาจจะไว แต่เวลาทำเอาจริงๆแล้ว เวลาเดินทางจริงๆแล้ว 96 มื้อ 3 เดือนกับ 6 มื้อหั้นนะ มันไม่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ระยะเวลานะครับ นี่คือที่ผมบอกมาตลอดนะครับ เวลาเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เวลานี่สำคัญได๋พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่ เฮาเว้าเนาะ คำพูดน่ะมันง่าย ผัวจกขึ้นมาเปิดคลิปตั้ง องุ่น 8 เดือนพุ้นว่า เอาละ มะมันก็เริ่มมีซอดอกแล้วเนาะ เริ่มพูนกิ่ง 8 เดือนกว่าๆนี่เริ่มพูนกิ่ง บางเจ้าเนาะ เขาให้อาหารดี เขาสะสมอาหารดีนี่ เขาก็อาจจะได้พูนกิ่งก่อน 8 เดือนเต็มเป๊ะเนี่ย เขาได้พูนกิ่งแล้ว เริ่มมีดอก เริ่มมีซอ มีแตะ เริ่มออกมาแม่นบ่ ภายใน 14-15 มื้อหลังจากพูนกิ่งแม่นบ่ มันก็เลยเห็นแบบนั้นอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่ว่า 8 เดือนน่ะ อันเหมยบ่ ระยะเวลาไกลขนาดไหน 8 เดือน ผมเว้าโย่ คันแม่นย่างก็หำโปกนะ <laughs> โอ้ยเนาะ อีตาดุยนี่ก็เว้าไป คันแม่นย่างระยะทางไกลก็หำโปก มันไกลเด้พี่น้องเอ้ย แต่เวลาเว้าเนาะ องุ่น 8 เดือน องุ่น 9 เดือนเนี่ย องุ่นตอนนี้ติดผลแล้วนะครับ หลังจากที่เราพูนกิ่งมา 15 วัน หลังจากที่พูนกิ่ง 15 มื้อได้ แต่ว่าก่อนที่เราได้พูนกิ่งนะ 8 เดือนนะ เขามีได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ <laughs> มันมีคือดุยยูเซอร์ได้ ดุยยูเซอร์เอาตั้งแต่มื้อปลูกองุ่นได้ 17 มื้อนะครับ ปลูกองุ่นได้ 17 วัน แล้วก็ทำคลิปแบบเรียลไทม์ให้พี่ๆเพื่อนได้เห็นได้ชม คนที่ชอบปลูกนะครับ เพื่อมีมักกับมีหวากันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งอันใหม่เนาะ ช่วงนี้สงกรานต์ก็ไปเบิ่งผู้สาวติดดินน้ำเนาะ ถ่ายคลิปเล่นน้ำ ทาแป้งกันอึกกระทึกนึกนอง มีไปหมดแหละเนาะพี่น้อง แต่เฮาเด้ มีได้ไปเฉยเลย มีได้ไป มื้อเช้านี้หักไปอยู่นะครับเนาะ ไปวัดนะ ไปบุญ ไปเอาบุญพระเวส แต่ว่าก็มีได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันช่วงนี้คอนเทนต์ของเฮาอยู่นำสวนองุ่นนะครับเนาะ แต่ว่าอีกประมาณ 4-5 มื้อก็น่าจะได้ถ่ายคลิปอยู่ บุญพระเวสอยู่ในบ้านนี่แหละ เลาะคือ เอ้า อ้าว เวลา 9 นาทีนะ เอาพี่น้อง ผมว่าละถ่ายหว่าง 8 นาทีเนี่ย เว้าไปเว้ามาพัดยาว <laughs> เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะ ผู้ข้าก็ขอขอบอกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอให้ดุ่ยยูเซอร์นะครับเนาะ มาดูคลิปแบบเรียลไทม์ในการปลูกองุ่นนะครับเนาะ ผมก็ขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงส่ำนี้ ก่อนจบขอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บมีได้ ความไข้มีหื้อมี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง หาเงินได้หมานๆ กันคู่คนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีปีใหม่ไทยอีกครั้งนะครับ บ๊ายบายครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นครับพี่น้อง